นี่คือวิธีฝึกให้เขาฉี่นะฉี่ได้นะ เดี๋ยวพอเขาตื่นมาปั๊บ เขาก็จะหาฉี่ เราก็พับผ้าตั้งไว้ใกล้ๆก่อนเพราะหมามันยังเล็กใช่ไหม แล้วก็ฝึกให้เขาฉี่ ฝึกให้เขาฉี่เขาก็จะฉี่ พอเขาฉี่อะไรเรียบร้อยเขาหายงัวเงียขี้ตา นี่หมากำลังกำลังนี่กำลังอดนมกำลังจะหย่านมแม่ไม่ค่อยให้กินนมแล้วแล้วไม่ค่อยนอนหลังด้วยเห็นไหมไม่เฝ้าแล้ว แม่นี้ยังเฝ้าไม่ค่อยนอนหลัง ฝึกขี้ฝึกเยี่ยวไม่ยากนะ ไม่ยาก หมาเล็กๆแบบเนี้ย พอเขาตื่นมาปั๊บเนี่ยคือเหมือนคนน่ะเขาจะฉี่ เราก็พับผ้าไว้แบบนี้อ่ะพับผ้า แล้วเราก็พอเขาตื่นมาปั๊บ เราก็ให้เขางวงหายงวงเงียขี้ตาสักแป๊บ อ่าสักสี่ห้าวิสิบวิประมาณเนี่ยแล้วยกเขามาตั้งที่ผ้าผ้านะต้องหมาดๆนะ คือมันมีความเปียกๆอยู่บ้างประมาณเนี้ย แล้วให้เขานั่งลงให้ให้เขานั่งลงแล้วเดี๋ยวเขาจะฉี่เนี่ยไอ้เนี่ยเมื่อกี้เขาตื่นจากนอนยายก็ยกมาเขาฉี่ แล้วถ้าเขาอึ ทำยังไงถึงจะรู้ว่าเขาอึ อ่ะเขาอึเนี่ย หมาเนี่ยเวลาจะขี้เนี่ยเหมือนเขาหาที่ขี้อ่ะ เขาหาที่ขี้ เขาจะเวียนหาไปทั่วเลยแล้วหมุนก้นไปทั่วแล้วแสดงว่าเขาจะขี้แหละ เขาจะขี้ เราก็จะต้องรีบยกเข้าไปห้องน้ำ ไปห้องน้ำให้เขาคุ้นกับกลิ่นว่าเออห้องน้ำเนี่ยที่เขาที่เขาจะต้องขี้ที่นี่ แล้วเราก็ยกเขาไว้แล้วเราเฝ้าเราไม่ให้เขาขึ้นเพราะยังไงปวดท้องขี้เดี๋ยวเขาก็ต้องขี้ไง แล้วเดี๋ยวเขาก็จะขี้ นี่แหละคือปัญหาของคนเลี้ยงหมาล่ะคนเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวล่ะ แมวนี่เราเอาก้นไปจิ้มที่ทรายใช่ไหมเดี๋ยวเขาก็จะขี้จะเยี่ยวลูกแมวนะ ลูกหมาก็เหมือนกัน พอเขาตื่นมาเขาจะไม่นอนในรังของเขานะแปลกเขาจะไม่นอนในรังเนี่ยในรังของเขาเนี่ย เขาจะไม่นอนเขาจะปีนออกมาถ้าเขาปีนได้เขาจะปีนออกมาเพราะว่าเขายังปีนไม่ได้แม่เขาจะเลียทั้งขี้ทั้งฉี่ใช่ไหม พอเขาปีนได้เนี่ย เขาจะเขาจะปีนออกมาออกมาฉี่ข้างนอกออกมาอึข้างนอกประมาณนี้เลย เราก็ฝึกเขาค่อยๆฝึกเขา ของยายเนี่ยหมาหกตัวไม่มีปัญหานะเขาฉี่เขาฉี่ที่ผ้าหมดแล้วเวลาเขาขี้เขาก็จะวิ่งเข้าห้องน้ำ ไปขี้ในขี้ในห้องน้ำแล้วเราก็ต้องตามเก็บ นี่แหละคือ ถ้าเรารักที่จะเลี้ยงหมาเราก็ต้องฝึกเขาตั้งแต่เล็กๆขนาดนี้ อันนี้ได้เดือนหนึ่ง อันนี้ได้เดือนหนึ่งเราฝึกตั้งแต่ตั้งแต่ว่าเขาเริ่มฉี่ เริ่มอึ แม่เขาแม่เขาไม่เลียขี้เลียเยี่ยวเลยใช่ไหมนั่นแหละเราก็เริ่มฝึกเลยฝึกไม่กี่วันเราฝึกไม่นานนี่นี่ถ้าหมาเนี่ยพึ่งแม่เขาจะ เลิกเลียขี้เลียเยี่ยวประมาณเนี้ยเนี่ยเพิ่งจะเลิกสองสามวัน คือพอเราพอเขาเริ่มกินอาหารเสริมมาอย่างเขากินอาหารเหลวเขากินอาหาร เม็ดที่เราแช่น้ำให้นิ่มๆกินข้าวกับไข่กับปลากับหมูกับไก่ประมาณเนี้ย นั่นแหละแม่เขาก็จะไม่เลียขี้เลียเยี่ยวแล้ว เราก็จะฝึก ฝึกไปฝึกไปนะเดี๋ยวก็ พอเขาเก่งเขาเดินเก่งเขาก็จะขี้เยี่ยวเป็นที่เป็นทางไม่มีปัญหา ยายเลี้ยงหมาหกตัวนะต้องถามคนนอกนะ ต้องถามคนนอกว่าเวลาเขาเวเวลาเขามาดูหมาดูอะไรประมาณนี้ยายก็จะถามเขาได้กลิ่นหมาไหมเขาก็จะบอกว่าไม่ได้กลิ่นยายทำยังไง ยายก็บอกว่าไม่ได้ทำยังไงก็ทำปกติเช็ดบ้านด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อปกติยายจะเช็ดบ้านด้วยคลอรีนนะอ่ะตอนเช้ามาห้องน้ำห้องอะไรๆก็จะล้างด้วยคลอรีนผสมอ่ะ ผสมน้ำเรียบร้อย แล้วก็ ฉี่เยี่ยวเขาประมาณนี้ก็ซักซักผ้าฉี่ทุกวันซักผ้าฉี่ทุกวันไม่ได้ผ้าลงเปียกเพราะว่าผ้าลงเปียกยายเคยซื้อมาใช้แล้วยายเคยซื้อมาใช้แล้วนะ เขาจะกัด เขาจะกัดสู้ผ้าไม่ได้ สู้ผ้าไม่ได้เลย ยายก็เลยใช้ผ้าผ้าหมาดๆนี่แหละ อันนี้เอามาเผื่อตัวเล็กตัวใหญ่อยู่โน่นตัวใหญ่ยายจะทำไว้สองที่ คือตรงนี้ที่หนึ่งอย่าหวังว่าจะพับแล้วมันเรียบร้อยนะมันไม่เรียบร้อยแล้วก็หลังบ้านอีกที่หนึ่งอันนี้เฉพาะตัวเล็กที่ยายจะต้องบีบให้มันหมาดๆก่อนเนี่ยคือวิธีการฝึกฉี่ฝึกอึน้องหมาถ้าทุกคนทำได้อดทนทำอีกนิดนึงนะแล้วพอเขาโตขึ้นเขาก็จะไม่ไม่ฉี่ไม่อึเรี่ยราดเพ่นพ่านให้เราเก็บ เพราะฉะนั้นเวลาเราเลี้ยงหมาเราต้องฝึกตั้งแต่เล็กๆนะถ้าฝึกแต่เล็กๆคุณก็จะสบายเมื่อปลายมือไง